ยายกรนี่ไปใส่อีกมื้อนี้
สับหน่อไม้จ้า
ไปพี่น้องมาเด้อไปหาสับหน่อไม้มาเด้อจักสิมีหรือบ่มีดอกพี่น้องจ้า
ไอ้อีเสียมอีเสียม
ลืมเสียม
อยู่พูนอยู่พูน
ลืมเสียม
เอาเสียมใหญ่
เสียมใหญ่บ่
เออเอาเสียมใหญ่
เบิ่งผู้หนึ่งก็สิไปนำไปแล้วไปดูแล้วพี่น้องลมแรงบ่พี่น้องบ้านนอกก็รถติดได้จ้าพี่น้องจ๋า
มัน
หารถเป็นหยังดอกรถมันเสียมั้ง
เออรถมันขนอีหยังนี่มันสิเลี้ยว
ก็เลยติดไฟแดง ไปเลยเลย ซอยเก่าซอยเดิมหอดปลาแล้วพี่น้อง ปลาหยังวะติ
ปลาห่วย
ปลาห่วยหมองเก่าหมองเดิมเด้อพี่น้อง โอ้ยแกมันขยันคักย่ายสองย่ายนี่วะ
ไป
เอ้ามาเฮานี่แหละ
ขยันขยันขยันแฮงอีบ่เนาะตาเขาแกะลงมาเด็ดขาด
เมื่อยก็มาได้พี่น้องเมื่อยกันมาได้นี่โอ้ยอื้อพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งยายก้อนจอบซองโอ้ยนี่ปันไดก็มาเที่ยงปันไดก็มาห่อนสำไรก็มาพี่น้องเอ้ยมาเป็นกำลังใจให้ยายสอนยายก้อนให้เด้อจ้าไปยายก้อนเสียเบิ่งเงาคุณแดดห่อนเปรี้ยงเปรี้ยง <laughs> มาท่านใดพ่อนอดอกพี่น้องเบิ่งพี่น้องยอดกระเด้างามจันมาพี่น้องเอ้ยเก็บก่อนเด้อเก็บเอาไปแก้วปนเนาะพี่น้องอุ้ยงามจริงๆเลยพุ่นน้องสาวก็นำกลนเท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 นมาเออเออเออมาแล้วบ่ได้พ่อนอพี่น้อง เขาสับไปเบิดแล้ว <laughs> โอ้ยบ่แม่นสิได้แต่ยอดสะเดาบ่พี่น้องไปกิน ไปถือกระตา มึงในยอดกระเด้างามจังว่า ใส่ถุงผ้ามา คักอีหลีเนาะพี่น้อง
เอาได้บ่
โอ้ยโอ้ยพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน มึงเหือยายสอนกับยายกรเด้อ ไปไปหมองไม้พี่น้อง หมองนี่เขาเอาไปกินเบิดเลยแหละ ไปหมองไม้ ขี่รถเล่นแล้ววะนี่ มาอีกแล้วแหละมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแสงแก้วแจ้วมาอีกแล้ว
โอ้ยกิน
มีอยู่มันสิหนอดบางใหญ่ยายกรคนนะพี่น้อง
ยอหน่อยๆจังซี่
น้อยๆก็นั่นละต้มใส่คำคำหนึ่งคำหนึ่งโหลด แกงเป็นลำเลยนะ ขุดเอานอนหน่อยแน่แน่ๆดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหางเอ้ยดำดินมันอ่อน
โอ้ยมันเห็นเทะมาขุดลงเลิกๆเนาะ
ๆบ่มันถือเอาตั้งแต่พุ่นแล้วมันบ่
แดดฮ้อนโพด ได้หลายมันไปเบิ่งข่าวเพิ่นอยู่พูน จะก้อนขุดเอาได้พี่น้อง มันต้องเลิกป้านนันอยู่ว่ะเธอ
เอาดำดินมัน โอ้ย
ได้ เก็บขี้เหล็ก เติม เก็บขี้เหล็กพร้อม
งาม หาได้เอามันบ่สุยากหรอกพี่น้อง โอ้ยบ่มาได้อันหนึงก็เอาอันหนึง โอ้ยหมวกจะสอนขอใช้
ปูนยายหลายถ่ายอยู่พูน โน่นพูน <laughs> มาถ่ายแต่ต้นไผ่เขาเบิ่งแหล้วลงไปบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ให้ยายก้อนไปลงไปซับผู้เดียวเพิ่นยายสอนอยู่ข้างบนเอา ลงไปบ่ได้เนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นลงไปข้างล่าง มันหกกระโปดเนาะพี่น้องเนาะ ซองเบิ่งซองซองซองมีบ่ แรงๆ เอ้ย
โอ้ย
เมื่อย
หมวกกับพ่อหมวกห้องโอ้ย ตั้งแต่เด็กเขา เออ บ่พันเอาไปละต้นหาหอยมัน กูก็ว่าเห็นมันคือเล่าเล่าเว้ย มันเอา เขาเอามีดมาเคาะมาหาแนวกิน
เมื่อยเมื่อยเมื่อยหากินก็ลำบากเด้อ
ตัดต้องฝุ่น
นอมันพี่น้องเอ้ยหาขุดหาสูกเอาคือเฮ็ดเพาะนั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยเด้ นางพักคุมก่อน
แล้วก็มาตั้งแต่อันนี้
นี่แม่นเฮ็ดละบ่นั่น
เอ้ย ได้เขาห้อยมันสับไปเมื่อกี้
สับไปมื้อนี้บ่
ตัวนี้มันสับไปเลย
มันตะเลินเอา
บ่มีปาดเอาสิ
นั่งกำลังใจกันก่อน โอ้ย ลมพัดมาเย็นแน่แม่พี่น้องเอ้ย
ไขมัน
หาเล่มเอา พาคนมาหากินตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงเอง มันก็เมื่อยติเนาะพี่น้อง เอาเปาะเอแปะ เอาเหยาะเอแยะบ่ได้ น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่ง ยายกรเอ้ย สับได้วะล่ะ เอ้า ได้อยู่ เอ้า บื้นจนได้พี่น้อง
งามอยู่ ว่าสับคุณมันสับบ่ได้ นี่นะ
นั่นแหละ บ่ถมไว้บ่ หรือสิเอาอยู่บ่ ถมไว้เขานั่น หน่อหนึ่งนั่น
ยายสอนว่าถมให้เขา
<laughs> ให้ว่าจังได๋คะน่ะ
โอ้ อาทิตย์หนึ่งเลยยายกรจะมาเทื่อหนึ่งเฮ็ดจังได๋ท่านเขาพี่น้อง นี่เขาก็เอาเกี่ยวกอมันกอบ่ได้
ไป แหนงมันบ่ แหนงมัน
บ่ มันต้นน้อย ก็น้อย มันก็เขาต้น โอ้ย บอกเลยพี่น้องเอ้ย
ประกันลงมาข้างล่าง ประกันได้เบิ่งเขาก็เอ้ย เก็บมัน เมื่อยบ่ล่ะ ลงไปน่ะ
ตาย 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 แตงโม เขาไปวางไป เขาข้างใส่
วานก็บ่ขึ้นดอก เขาข้างเงินนกก็ขึ้นมาจนเนาะ
อืม
นกไปม่วงไหม
โอ้ยโอ้เด็กข้างกันยังมี หัวมัน เหนื่อย
ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องจ้านั่น
ยังอีกก็คือ หายังไม่ยัง ไปยังไงเพิ่นกำลังไถเขาเห็นหน้าปัง
พักก่อนพี่น้องเมื่อย
โอ้เห็นหน้าปังมันหยา
สิเผาขยะทิ่ม
ไผสิได้ถือไฟแช็กมา
โอ้ยเป็นอยากเลย
ในรถประกาศรถบ่มีบ่
บ่
ตกน้ำเด้อเฮ้ยลอยน้ำเป็นบ่
โอ้ยพี่น้อง มาเด้อมากินบักม่วง
อ่ะ อ่ะไม่สอนค่ะดู
มันกินของยิบทงแสบอยู่ตัวล่ะ
มันแสดงเบิดเดือนเห็นมันเขาสิตายเบิดเรียบร้อยที่เขา เป็นไงสิว่า โอ้
หน้าไปแล้วก็ยังสูบของใช้บึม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  อันนี้คือปอกมันสิ
ยางหายางขุนไปหาหน่อใหม่เหรอ
หัวแล้วแต่อาทิตย์
โอ้ยหอนเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้กะปิ
หัวหน้า เอาหัวหน้าสั่น มะม่วงผู้ใด มีกระคมเนาะมีดนี่
ห่วง
อืม
คมแห้ง น้ำมะลาดแน่
รับก็
ยานอดตายลงน้ำคือกระติกเลย
เที่ยงบ่เที่ยงพากันลงมาถง
ว่ะ เมื่อยมือเหือกู
กินน้ำบ่
พี่น้องมือเหือข่อย อ่ะ สุดยอด
สิเสียนคักเนาะกินมะนาว
คันตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กหน่อยได้เนี่ย
แต่ค่อยๆเข้า
เออจนข่อยเฒ่าแล้ว60แล้ว
ตั้งแต่อีคนใหม่บ้านเกิดได้บ่
อืม
นี่ครับขันเขาเอาไปไว้
แต่อีนั่นมาบ้านเกิดแล้วดิ
อืม โอ้ย
มอง
น้ำมันเย็นแห้งโพด
ฮ้อนบ่สูเคยบ่เคยมาตากแดดสิเป็นลมได้นี่นี่จำนี่ก็ยังเอ้ยพ่อแม่ข่อย
ไปได้ครึ่งนึงหมองขาวๆไปกลับบ่เห็นดอก
เออ
เอ้ยหมดเลยเนาะ
ได้หลายแล้ว
หิวเลยเด้อหมดนอน
ก็แกล้งอยู่ดอกพี่น้องโอ้ยหอมได้ดอกปี
มีหอดปลาแดกสาบมาบ่ได้ไหม บักม่วงมันแข็งเองดอกเซิร์ชว่ามีบ่เข้าหลาย <laughs> บักม่วงมันแข็งมันเป็นบักม่วงหินบ่พี่น้องมันกระโจมมาตะมีดบ่เข้าบ่เข้า
ว้าพี่น้ำเบอร์3กระติกเหรอ โอ้ยข่อยนั่งเจ็บดากโอ้ย
เอ้า ตอนพี่น้อง
สิไปก่อน
ตาเอ้ยกะตา สิไปทางใดล่ะกะตา
ว่าจะเอาอันนั้นมาฝังมันบักม่วงเอามาตรงเทพบักม่วงยังหอมหอม
นี่เท่านั้นเอามาปลูกเป็นละ
นี่เด้
บ่
เออเท่านั้นเพิ่นเอามาปลูกอยู่นะ
ขนาดแหละนี้เด้ตัวบักม่วง
นี่
เม็ดมันหอม
มะม่วงยางมันนี่เนี่ย
มันยังปลูกแม่มหลด
นี่เพิ่นปลูกไว้แล้วกูก็เอาผ่ามาปลูก เดี๋ยวจะลงมาเสียบอีกอยู่
ว่า จะเอามาฝังมือเลยลืมถือจะเอากลับมาอีกรอบนึง
บ่ได้ต้นหนึ่งเพิ่นไปปลูกไว้อยู่บนพุ่น มันก็ต้นที่มันลม
เราไม่
ตัดออกไป
เมื่อยยายก่อนเมื่อยไปเลยบ่ไป
เมื่อย โอ้ยบางอย่างมันไหลออกสดๆๆอาบน้ำแล้วก็มาเองเลยนี่
ยายสอน ยายสอนอยากหัวยายก็โอ้ยมากัน หาอันนั้นหาอันนี้ก็แม่นหาเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเพิ่นห่อมาเพียกเพิ่นย่านเป็นลมพี่น้อง
เป็นอยู่ตัวนี้เด้มะม่วงพ่อใหญ่กล้วยปลูก
น้ำก็ห่อไปกระติกพุ่น
มีต้นหนึงนี่เพิ่นมาปลูกมันมีต้นหนึง ไปผ่านอยู่หน้าแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้ว
หมายถึงว่า
ไม่แห้งแล้วพี่น้องขอจบคลิปสนิทได้จ้าเด้อ
เขามา
รักและคิดถึงทุกคนนะคะจวบๆจับๆ
บ่ถึงว่าเขา
บาย
เมื่อวานถึงว่ามันอันนี้
นั่งของมองนั่นสิแหละอย่าลืมซับตะไคร้ยายสอนยายกรด้วยนะคะ
อย่าลืม
โอ
บ่ถึง้ว่าเป็ดมันกินเบิดน่ะ
ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นแดดแห้งอุบาทหรือเปล่าเบิ่งเหือข่อยละสุดๆ
เอาคนกรุงเทพได้มาตากแดดพี่น้อง มันมากันมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเพิ่น แค่นี้เด้อจ้าเด้อคิดฮอดคิดถึงสุขุทุกคนเด้อจ้า
บ่ว่าพื้นว่าทำไมมันหวานเป็ดกินนะก็บ่ต้องไปหวานมันดอก นกเป็ดกิน